ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมได้มาที่ปู่คำแสนเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับไปตามตัวเลขปู่คำแสนนะครับว่าปู่คำแสนท่านฝันแม่นๆนะครับงวดนี้ฝันแล้วนะครับว่าปู่จะให้เป็นเลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับเตรียมปากกาเตรียมสมุดไว้จดด้วยนะครับบางทีบางท่านอาจจะปู่อาจจะไม่ได้โชว์ตัวเลขหรืออย่างไรนะครับแล้วก็เตรียมปากกาไว้จดด้วยนะครับนะเพื่อ ได้แล้วก็อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขของท่านตัวเลขจะอั้นนะครับนะก็ไปดูนะปู่ฝันว่ายังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดู นะครับนะก็อย่าลืมติดตามกด subscribe ให้แอดเดอร์นะครับ เพื่อไม่พลาดเลขปู่คำแสนนะครับ
เดี๋ยว ปู่ได้เลขอะไรเดี๋ยวจะบอกอืมใจเย็นๆใจเย็น อืม สาธุจ้าสาธุ โอ้ ปู่หน้ารอมาก <laughs> เออถูกถูกใจถูกใจ
อืม
<laughs>
เอาไปเลยสามตัวตรง
เอาไปเลยสามตัว
อืม เอาไปเลยสามตัวอืม
ได้แล้วก็ซื้อก่อนค่อยบอกเขาเออหรือไม่บอกเขา
อืมได้ ค่อยบอกเขาเราซื้อเองก่อนลอตเตอรี่เองก่อนเราค่อยไปบอกคนอื่นต่อไม่ใช่ว่าเอาเลขไปแล้วไปบอกคนอื่นก่อนตัวเองไม่ได้อะไร
บอกเขาเจ้าของซื้อไม่ได้จ้อย อืม
ฉะนั้นเราต้องซื้อก่อนให้ได้ก่อนเนาะแล้ว เดี๋ยวปู่จะบอกใจเย็นๆไม่อยากบอกปากงั้นอยากเขียนให้
อืม
จ้า สาธุปู่หน้ารอจังเน่
อืมเนี่ยปีเธอ
ถูกใจ <laughs> กล้องมันดีแอปมันดีอย่างนี้แหละ
โอ้เอาไปเลยสองตัวสามตัวนะครับ
อืม
ชมมารอ
จบโควิดด้วย
แต่ว่าชอบอยู่คอมเมนต์นึงเนี่ยก็ให้เล่าความฝัน
อ่ะปู่เพราะว่าความฝันให้ เอฟ ซี ได้ชมนิดนึงถ้าไปจับเอง
อืม เมื่อคืนฝัน ฝันว่า ไปงาน เผาศพพระลูกศิษย์นี่แหละอืม ฝันว่าเขาตาย อืม ยังไงศูนย์ก็ตายอยู่แล้วงวดนี้ศูนย์อยู่แบบนี้ ตามที่ปู ฝันนะ อืม ศูนย์ยังอยู่อยู่ แต่ก็ปู่ยังไม่ฟันธงนะรอก่อน รอก่อนแต่อันนี้ก็คือเป็น เล่าเกี่ยวกับความฝันก่อน นะว่า มันอาจจะมีศูนย์มาอีกหรืออาจจะมาบน นะ พระก็เลขแปดอืมตายก็เลขศูนย์ ผู้ชายก็เลขสาม อืมฉะนั้น หาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนอันนี้
ศูนย์แปด
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
อันนั้นก็จะไปกับศูนย์แปดศูนย์แปดบวกแปดศูนย์สาม
ก็แปดศูนย์สามอ๋
ชอบให้เลขกลับ
เออ
ปู่บอกไม่ต้องกลับ
อืม
แปดศูนย์สาม ศูนย์ยังเหมือนเดิมมาปู่
เออเพราะว่าฝัน เกี่ยวคนตายมันต้องมีศูนย์อยู่แล้ว อืมแต่เผาด้วย อืม
โอ้ได้เผาด้วยอ๋อ
อืม
ลูกศิษย์ด้วยน่าจะเป็นเลขเดิมนะถ้าลูกศิษย์ใกล้ๆเคียงเลขเดิมมั้ง
ใครโทรมา
โทรไม่รับสายแล้วปู่
ปฏิเสธสิ
เอาปู่ปฏิเสธ
โอ้ถอยก็ต้อง
ปู่ปฏิเสธ ปู่ปฏิเสธหน่อยมองไม่เห็น <laughs> ใครเนาะโทรมาตอนนี้เนาะ
อืม
โทรอย่า
อย่าเพิ่งโทรเด้อนะครับไลฟ์สดอยู่
อันนี้เลขความฝันเด้อเลขความฝันอ่า ก็พิจารณาเอาก่อนนะอย่าตั้งความหวังไว้สูงเวลามันตกมาก็มันจะเจ็บนะ ก็เผื่อใจไว้บ้างอืม อันนี้เป็นเลขความฝันรอ อ่า ปู่จะดูอีกก่อนคืนหนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันได้มาแล้วก็คือเลขที่ปู่ให้เนี่ย
กินเขาที่ไหน
ปู่ ฝันเมื่อคืนนี่แปดศูนย์สาม ฉะนั้นก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบเนาะอืม ศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
อืม
สองตัวตีได้อย่างคุณปู่
หืม
ปู่ได้อย่างสองตัวเนี่ยตีได้ไหมสองตัว ถ้าปู่ชอบศูนย์สาม
เจริญ
อ่า เงี้ย
ร้อน
ใจเย็นๆเอาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้ไปเยอะเดี๋ยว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 แอดมินนี่ จะชอบถามเลขเยอะเลขเยอะเป็นสิบยี่สิบเลขมันก็
เออ
เออเอาแค่ตัวนี้ไปก่อนรอบแรก เออ
มีอะไรจะถามปู่ถามได้เด้อนะครับเดี๋ยวตามให้นะฮะ ตามถึงที่ปู่บอกว่ายัง ปู่บอกว่ายังไม่อยากซื้อให้ ยังไม่อยากบอก
เนี่ยเขียนไว้แล้วนี่นี่นี่เขียนไว้
เอา ปู่ปู่ขอดูหน่อยสองหน่อยกันนะ
อาจจะเขียนให้ จะได้ไม่ต้องถามหาเลขอันนั้นอะไรอันนี้
เอ
อ่ะ
เอาดินสอนี่แหละ
เนี่ยมันทำเตือนโอ้ยใช่ไหม
อ
ยังหน้าตู่
เอาก็ คนชมอยู่เนาะในใน TikTok เยอะ ว่าปู่หล่อ
นี่เป็นโยโตระบาดติ๊กต็อกนู่น
เอาเป็นตัวบาทดู
เอาติ๊กต็อกเวียโยกมันติ๊กต็อก
อ่าไม่เป็นไรนั่นแหละเอฟ
เดี๋ยวมันจะจะมันจะไปอั้นด้วยทำไง
ซี รีบเด้อคุณผู้ชมกลัวอันแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็แบ่งปันไป อ่ะอ่ะอ่ะไงก็เอาให้ดูชัดๆเลยอ่ะ
ไหนปากกาแดง
นี่ปากกาแดง
โอ้ปากกาแดงใหญ่ผมไม่ได้เอามาเสียดายเลย
อันนี้แหละสวย
ไอ้ชบใจไม่เจนเซระขายแต่
หืม
ๆชก ใช่ครับ
เอาจองเซโรเซจองเซ
แต่
โถเด้อคุณผู้ชมนะไม่ได้เอากล้องหน้าก็เลย ส่งกล้องหน้าแอดมองไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่รู้ตรงหรือเปล่า
ไหนไหนกันไหนไหนละเออไป
เออ แล้วก็มาบังคับแล้วก็ให้ไปอ่ะ
ไปไปเออ
ปู่ก็ว่ายังไม่ได้ซื้อว่าปู่จะไปซื้อก่อน
ไปซื้อวันนี้แหละ
อ่าปู่ แปดศูนย์สามนะครับคุณผู้ชม แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
เอาแค่นี้ก่อนมะเอาแค่นี้ก่อน ให้แค่นี้ก่อน
ถ้าเขาซื้อสองตัวปู่ตัดให้เขาหน่อย
หืม
ถ้าเขาซื้อสองตัว
เจ๊ก็ตัดเองไม่เป็น
ก็ตัดเองไม่เป็นบ่
เอา ก็ต้อง
ก็ให้ไปนี่ก็ตัดเองไม่เป็นบ่
<laughs>
ก็ให้อันนี้แล้วก็
อ่า
ก็อันนี้เอา
อืม
นะครับ
อืม
เอฟ ซี ก็บอกตัดให้น้อยปู่มาดิวันนี้
หืม
เอาแปดศูนย์สามนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะดูชัดๆเลย ติ๊กต็อกเห็นมั้ยเนาะ
อ่านะครับก็เป็นเลข ความฝัน
เป็นเลขความฝันอันนี้
อาปูเล่าความฝันให้ผมฟังหน่อยว่ามันฝันว่ายังไง
เมื่อคืนฝันว่า ไปงานเผาศพพระ
อืม
อ่า พระนี่ก็เป็นพระลูกศิษย์นี่แหละ
ครับ
ว่าเขาตาย ตายก็เลยตีเป็น
ศูนย์
พระ
อ๋อพระ
จะตีเป็นพระพระก็เลขแปด
อ๋อ
ตายก็ศูนย์
อ๋อ
ผู้ชายก็สาม
อ๋อตีตีเป็นเลขนี้
เออ ตีเป็นเลขตรงๆเลยแปดศูนย์สาม
อืม
อืมนะแต่เขาชื่อ
ชื่อเดี๋ยวค่อยบอก
เออแต่เขาชื่อ แต่ชื่อเนี่ย อืมอันนี้เดี๋ยวค่อยบอกเอาไปแค่นี้ก่อนแต่ชื่อยังไม่ให้
อืม อ๋อ
ให้ไปตัวนี้ก่อน
อ๋อชื่อปูยังไม่ออก
อืมยังไม่บอก
มีชื่อมีชื่อด้วย
ให้แต่ตัวเลขก่อนนะปู่เนาะ
เลขอ๋อยังรอ
เออ อันนี้คือเลขความฝันเลขน้ำมนต์เมื่อไหร่คะให้ให้ทีละอย่างเถอะค่ะ
ให้ทีละอย่างก่อนนะ
มีเลขเยอะนะเพราะ
อืม
เลขเยอะ
ว่าหลายหลายหลายคนก็เดี๋ยวให้จุดธูปเดี๋ยวให้ทำน้ำมนต์
เดี๋ยว ให้จุดธูปด้วยให้ทำน้ำมนต์ด้วย
เดี๋ยวให้เอาความฝัน
แล้วก็แล้วก็ให้ฝันบางคนทักมาหาตั้งแต่วันไอ้วันที่สิบหกปู่ฝันหรือยังฝันหรือยัง
เดี๋ยว
อืม
มัน ก็อยากจะนอนฝันอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ฝัน
มันไม่มียากิน
เออ
อืม
นอนฝัน
โกนเจ้าเจียนอาสสบายเอบานเดออารมณ์ดีสุดๆจากขอตรงๆแน่ครับ
อ่า เออ
วัดกำลังพัฒนาสร้างศาลาโอ้หลวงพ่อนมัสการข้าน้อย
อืมมีหลวงพ่อ
อืม
อ่า
วัดไหนเนาะหลวงพ่อ
วัดไหนไม่รู้ก็ นะก็รอดูรอดูอันนี้เลขฝันนะ เลขฝัน
เลขฝันนะ
อืม
อันนี้เลขฝันไปก่อน
เลขฝันไปก่อน
เลขฝัน
อันนี้ให้ก่อนเลยนะนี่
เออ
ปู่ยังไม่ได้ซื้อ
อั้นไม่อั้นก็ไม่รู้แล้ว
อืม
อืม แต่ว่าวันนั้นมันจะมีอีกทีหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้
วันที่สิบหกคือวันที่ confirm
นะ
อืม
อืม
อันนี้ให้เป็น
นะครับ
อันนี้ให้
ไปซื้อ
เล่าความฝันยังไม่เล่าที่ไหนเพิ่งเล่าวันนี้เพราะว่าฝันเมื่อคืนแล้วก็ให้เลยวันนี้เผื่อเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาจะถามว่า
ครับ
ปู่จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ฉะนั้นก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็คือ อันนี้แหละนี่ อืม
อันนี้แหละ
อันนี้
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่
แหละอ่ะ
อ่ะ
อัด
อืม
อ่ะจัดไป
โอ้
ตัดเอาตัดเอา
จัดไป
แต่มีอีก
เอง
ตัดเอาเองวงกลมให้เฉยๆ
วงกลมให้เฉยๆตัดเอาเอง นี่ก็ <coughs> ตามนี้นะครับตามนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจะเห็นกันอีกแน่นอนนะครับ
อืม
คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวตามปู่เรื่อยๆไม่ยากนะครับงวดนี้ ปู่ไปไหนก็จะไปด้วย
เตรียมขึ้นไปโน้
ปู่ขึ้นหลังคาก็จะขึ้นไปท้ายด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวให้ทิศพันธ์ขึ้นหลังคาตามปูนะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเขียนให้เดี๋ยวนี้แหละไม่ยากใจเย็น
นี่แหละถึงไม่อยากให้ก่อนเพราะว่ากลัวเข้าไปอัน
อ่า
อืม
ๆอืม
ขอบคุณเจ็ดศูนย์จ้าสาธุรวยๆ
อ่า
คนดูกี่พันคนแล้วเนี่ย
หลายพันแล้วเนี่ย
อาจจะ อากดแชร์หน่อยนะครับให้เป็นล้านเหมือนแม่น้ำหนึ่งนะ
หลายพันแล้ว
นะ
ปู่จะให้หลายตัวนะ
อ๋อสาธุครับผมงวดที่แล้วก็ถูกอยู่พายโยมสร้างช่วยครับผมครับผมหลวงพ่ออนุโมทนาบุญเด้อค่ะหน่อย
ท่านหอ
สาธุเพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาค่ะหาน้อยมือแรงเนี่ยครับ
แค่นี้
อืม
<laughs>
หาน้อยมาแรกเนี่ยเนาะถึงได้หาน้อย
นะนี่จะโจ้ให้เอานี่ดู
อ่า
อันใดฮานอย
หาน้อยนี่วะวันนี้เลขเมื่อกี้นี่ใช่ไหมเนี่ย
เลขเลขเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยนะ หาน้อยป่ะนี่ อ่าหาน้อย
รัฐบาลรัฐบาล
รัฐบาลรัฐบาล
หนึ่งสิงหาหนึ่งสิงหา
ครับ
ลองดูก็ได้ฮานอย
เอออ่านไม่ทันเลยโอ้คอมเมนต์มาเยอะเลย
เยอะเลยครับ
อ่าน
อ่านไม่ทันสวัสดีค่ะ เพิ่งมาขอดูเลขอีก ถูกยี่สิบบาทค่ะเจ็ดศูนย์จ้ะ
อืม อะไรนะ
งวดที่แล้วเจ็ดศูนย์ค่ะ
อ่าเลขตรงไหมเนี่ยปัว
อันนี้เลข แปดศูนย์สาม ศูนย์มา
ศูนย์มาเหมือนเดิม
ดูแล้วแต่ลืมซื้องวดที่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ลืมอีกเนาะ
วันนี้ลืมอีก
งวดที่แล้วลืมงวดนี้ก็ลืมอีกเด้อ
อืม
ขอหาหน่อยวันนี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เสียดายไหมจ๊ะมีน้อย มีน้อยไหมคะไม่น้อยหรอก
สามตัวไม่น้อย
ฮานอยวันนี้
มีน้อยไหม
ฮานอยวันนี้
อืม
อ๋อมีน้อยไหม
เอาเป็นแนวทาง
อ่านไม่ทันเด้อ
คอมเมนต์เยอะมากเลยนะอ่านไม่ทันแล้ว
อ่านไม่ทันเยอะมาก รัฐบาลไทยหนึ่งสิงหา สาธุจ้ะ
ปู่อ่านไม่ทันแล้วครับ
สาธุมากี่แสนคนแล้วนะ
น่าจะเยอะปู่
คือมาดี
อ่า
อารมณ์ดีจัง
ตัวได้ครับ
ฮานอยไม่ถนัดไม่ถนัดเลย ฮานอยไม่ถนัด
โอ้
ซื้อหน่อยวันนี้
คอมเมนต์มารัวๆเลย
ฮานอยต้องอาจารย์จ๊ะ
ซื้ออะไรนะไปถวาย
จันจะ
จ้าสาธุเบาตลกดี เราอารมณ์ดีเข้าไว้เนาะเราจะไปซีเรียสอะไร อันนี้เนาะก็ต้อง
เจ็ดใบ
เรา ตั้งความหวังต้องเผื่อผิดหวังบ้างเผื่อช้ำใจบ้างเนาะมันก็เป็นธรรมดาตัวเลขหนึ่งร้อยตัวเลข มันก็มีแค่ออกแค่สี่ตัวเท่านั้นเองฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะแปดศูนย์สาม จ้าอยากร่วมบุญด้วย รอจัง นี่
ดี
เยี่ยปูนี่
รอติด รอรอ
ช่อง เอสเนี่ยไม่รอวะเนี่ยเอส
อืม
ขุมทรัพย์พญานาคในโชว์เตปูนะ
เที่ยวมามาตั้งแต่เด็กแล้ว อืม จ้ะ เนาะ สองตัวจริงๆก็พอแล้วก็ได้ไปแล้วให้ไปแล้วก็นั่นแหละไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเงียบๆไว้
จะบอกใครเด้อ
ซื้อก่อนเข้าไปบอกเขา
เงียบๆไว้นะ เงียบๆไว้
อืม
อืม อาจจะมาล่าง ถ้าในนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาหาหน่อยเด้อ
เออ
อยากร่วมบุญก็ถามไปที่แอดมินเลยเจ้าของ
ยังไม่ต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้องอีก
อันนี้ TikTok วัน TikTok นี่เลย
ครับ
ติ๊กตอก
ตัวไหนคะไม่ทันเลยค่ะ เจาะอะไรคะ แปดศูนย์สามจ้า จะให้พูดบอกทุกคนเลยก็
แป๊บนึงนะ
มันยังไง
อืม
อืมกูให้สองตัวยังคะเดี๋ยวสองตัวรอปู่ฝันก่อน อืม ไม่ทันจ้าขออีกรอบ ถูกรางวัลที่สองก็ไปแล้วครับ ตัวไหนคะอู้อ่านไม่ทันเลยตาลายเลยนี่นี่มาไม่ทันครับอยู่สุรินทร์ครับผม
เยอะมาก
ปู่ก็เมามาแล้ว
ตาลาย
บ้านอังกรเด้อตำบลบันจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมาเด้อคุณผู้ชมนะ
เบอร์โทรปู่อะปู่ปู่
ตรงนี้ก็แบบ โอ้ไปเบอร์โทรอีกแล้วอย่าพึ่งเลย ไอ้งวดที่แล้วยังไม่ได้รับเลยเป็นพันสาย
ได้แล้วเป็นสาย
พันสายฮะ
เขาโทรมาไม่ติดอ่ะปู่
วันเออโทรมา
หืม
เขาโทรมาไม่ติด
โทร
โทรมาไม่ติดเพราะว่าปู่ปิดไว้
ปู่ปิดไว้เพราะวันหวยออกวันหวยออกปู่
อ๋อ
วันนี้ออกว่าปูไม่ได้นอนอ่ะ
ปิดไว้ อืม
อ๋อ
ใครอยากติดต่อให้ติดต่อแอดมินเลยติดต่อแอดมินที่ที่ลงไปเลย
อืมติดต่อแอดมินเลยที่นี่น่ะเพราะว่าหนึ่งปู่ทำงานด้วยไม่มีเวลาทั้งวัน
ก็ติดต่อแอดมินประสานกับแอดมินไปเลย
นะ เป็นคนสุรินทร์จ้ะ เป็นคนสุรินทร์โนสเรนโนสเรน
โดย
นอสเรน
อำเภอ
โนสระสเรนอำเภอสังเกีย สระองกร ตำบลจา บ้านผมอยู่อุบล อืม ครับผม อยู่สุรินทร์จ้ะ
ฟังออกว่ะ
แล้วก็เป้เอ้ยนู่นนู่นท่องนู้นนู้น
ฟังทง
อ่ะมีอะไรจะถามปู่
อาทมละอาตูละ
ปู่ก็ให้แล้วเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับมีอะไรถามปู่
พยักค่ะสาธุ
น้ำน้ำมึกมันจ้ะ
อืม
แค่ให้หน่อยไหมจ๊ะ
ฝันเมื่อคืนได้แค่นั้นแหละ จ้าไม่ได้ซื้อรอบนี้จะซื้อไหมล่ะหรือจะไม่ซื้ออีก
อืม
<laughs> อืม บุรีรัมย์จ้า ปูสองตัวค่ะใจเย็นๆรอติดตามให้ไปทีละสเต็ปก่อนอืมอันนี้ให้ไปแปดศูนย์สาม
สามตัว
นะสามตัวใจเย็นๆเดี๋ยวให้ไปซื้อลอตเดี๋ยวให้ไปซื้อให้ปู่ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ไปกวน เอาเลขไปกวนแม่น้ำหนึ่ง
ปู่จะซื้อลอตเตอรี่ก่อนตอนนี้
เดี๋ยวถ้ามันออกไปเดี๋ยวเขาจะไปจุดธูปตรงกับแปดศูนย์สามทำยังไงอั้นอีกเราซื้อไม่ได้
เออเขาจะไปพูดตรงกันอีก
อืม
อืมเราซื้อไม่ได้อีกเหมือนงวดที่แล้วอีก
ครับ
อืม อ่ะไปคุยกับเจ้าของหน่อยสิ
อ่ะปู่ให้พรก่อน
เจ้าของหายไปคุย
ทีหลังก็ต้องให้ปู่ให้พรก่อนจะจบละ
เจ้าของไม่คุยเลย
เจ้าของไม่คุยเลย
อ่ะ
จะให้แต่ปูคุยอย่างเดียว
อ่ะปู่ปู่ให้พรก่อนก่อนอ่ะจบแล้วปู่ให้พร
จะจะคุยยังไงฮะ
เอฟซี
อ่าให้รวยๆให้ถูกหวยสามตัว ตรงๆเนาะ
สองตัวด้วยปู่สองตัวด้วย
สองตัวยังไม่ให้
ให้ถูกสามตัวโอ้ยสองตัวตรงๆอ๋อ
เอาทุกสามตัวมันได้เยอะ
แบนอืม
ได้เยอะนะ อ่ะโอเคครับ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยรวยทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมที่แชร์ออกไปเนาะอืมให้ได้เงินแสนเงินล้านกลับมา สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุสาธุสาธุ
อืม <laughs>
คุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุเด้อนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับอาจจะมีคลิปเด็ดๆนะครับแล้วก็เลขตัวเด็ดมาฝาก เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะขอให้ทุกท่านรวยๆรวยๆรวยๆแล้วก็ อ่า พ้นจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับด้วยความปลอดภัยด้วยความเป็นห่วงเด้อนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม